แม่นมาก หมอลักษณ์ ฟันธง คนดังท้องช่วงโควิด ชาวเน็ตลุ้นอีกคู่ เรียกได้ว่าแม่นอย่างกับตาเห็นสำหรับหมอลักษณ์ ฟันธง ที่ก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาทำนายดวงผ่านรายการ 12 ราศีว่า ผมมั่นใจเลยช่วงนี้ สถานการณ์โควิดรอบนี้ จะมีดารานักแสดงชาวบ้าน ประชาชนทั่วไปอีกมากมาย เน็ตไอดอลสารพัดมีเกณฑ์ปุ๊บปั๊บติดปั๊บทำปุ๊บติดปั๊บ ซึ่งทำเอาบรรดาชาวเน็ตไม่ต้องเดากันให้เมื่อย เพราะคนในวงการไม่ว่าจะเป็นดารา นักแสดงหรือเน็ตไอดอลที่เพิ่งประกาศข่าวว่ากำลังท้องไปได้ไม่นาน ก็จะมีชมพู่อารยาที่ออกมาโพสต์ภาพอัลตราซาวด์ลูกสาวผ่านอินสตาแกรมเมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ส่งท้ายเดือนจริงๆ ตามมาติดๆกับเจนนี่รัชนกที่ล่าสุด 1 ตุลาคม เจนนี่และยิวแฟนหนุ่ม ได้มีการโชว์ผลตรวจครรภ์ที่ขึ้น 2 ขีด ภายใต้ความยินดีของครอบครัวและบรรดาแฟนคลับ หลังจากที่มีกระแสข่าวมาหลายวันจากการที่เจ้าตัวเผยผ่านรายการดังว่าประจำเดือนยังไม่มา แต่ที่ทำเอาหลายๆคนต่างลุ้นกันอีกคู่ อย่างนุ่น รมิดา/หลุยส์ สก๊อต ที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงเผยว่าเปิดอู่มา 10 กว่าปีแล้วกำลังเร่งผลิตทายาทกันอยู่ ตอนนี้ภาวนาทุกวันเริ่มมีการมูเตลูบ้างแล้ว อีกทั้งเจ้าตัวยังเผยผ่านรายการเรื่องเล่าเช้านี้อีกด้วยว่า ก็ตั้งใจจะอ้วกแตกอ้วกแตนในกองอย่างนี้แหละ ถ้าเกิดขึ้นจริงๆ ก็ปรึกษากับทางพี่หน่องไปแล้วค่ะ หมายถึงว่าเราก็แจ้งความน่าจะเป็นพอสมควรแล้ว ว่าถ้าโอเคมันเกิดขึ้นน่ะ หนูยังสู้นะคะ ยังรับผิดชอบในส่วนของเราอยู่นะ ก็ลุ้นไปเรื่อยๆ ลุ้นไปสักพัก ถ้าไม่ไหวก็จะเริ่มจริงจังแล้ว ไม่แน่หรอกนะ ของแบบนี้เขาบอกกันไม่ได้